สวัสดีครับ เจอกัน 888 ข้างทาง 788 โอ้ลืมข่าว ลืมข่าว ลืมข่าว อันดับแรกฝากกดไลค์กดติดตาม กดแชร์ก็ได้ครับผม ฝากกดติดตามน้องด้วยเนาะครับผม วันนี้น้องจะพามาให้ชมพระแท้ ประมาณนึง เนาะ ก็ อันไหนแท้ก็แท้รับประกันกันไป อันนี้ช่องทางติดต่อน้องเนาะครับนี่เลขบัญชี พามาชม แป๊บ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  เนาะ บางอันก็ มีหลงเหลือบางอันก็หมดนะครับ ลองทักมาดูครับผม ใครสนใจ นะครับ อันดับแรก ขอชี้แจงครับผม รับประกันพระแท้ครับผม ใครไม่แท้แจ้งมาบอกมาครับ ยินดีคืนเงิน นี่ครับ <coughs> แต่ต้อง ขอเป็นวิดีโอนะครับ เวลารับของก่อนแกะเนาะ ถ่ายวิดีโอให้น้องแล้วส่งมาเนาะ น้องจะรับประกันให้เนาะครับ ถ้าใครบอกว่า เป็นพระปลอมอะไรอย่างงี้นะ พี่ไปถามอยู่ไหนที่ไหนก็บอกผมด้วยว่าเขาบอกว่าพระปลอม ผมไปเช็คตรงโต๊ะนั้นโต๊ะนี้นะ เป็นพระปลอม ผมอยู่ขอนแก่น ผมไปเช็คอยู่โต๊ะไอ้ แถว ถนนนั้นถนนนี้เซียนพระเขาบอกบางทีเขาไม่ใช่สายนี้ครับผม เขาอาจจะไม่รู้เนาะ หรือบางทีเขาอยากจะ หาอยากได้ราคาถูกๆมั้งผมก็ไม่รู้บางทีแล้วแต่เทคนิคใครเนาะ คำพูดใครเนาะ แต่อันนี้รับประกันแท้ครับผมนี่ครับ มาชม ความชัดเจน ประมาณนึงเนาะ อาจจะช่วย พี่ๆหน้าใหม่ๆที่ว่าอยากสะสมอยากมี นะครับ ตะกรุดนี้550ครับผม ตะกรุดเสือหัวขาด ไฟแจ้งไปเถอะวะ ไฟอ่อนก็ว่าเห็นหู ไฟแจ้งก็เลี่ยมตา นี่ครับเล็บเสือ ต้องหาเงินซื้อกล้องใหม่ตัวนี้ เป็นเสือหัวขาดประมาณไม่ตัวที่3ก็ตัวที่4ครับผมเสือตะปบเหยื่อมั้งครับ น่าจะใช่นี่ครับ อันนี้ใช้108ได้ครับโอ้ไม่เห็นครับ นี่ครับเป็นรูปเสือเนาะ อันนี้ข้างใน ผมเสริมจีวรให้ครับตามจริงมันมีตะกรุดมีผง หน้าอกแตก แต่ลูกปืนก็เหนียวอยู่แล้วครับผมแล้วก็มีหน้าอกแตกก็หน้าอกแตกก็มหาเสน่ห์ มาค้าขายเนาะ ของแดงครับผมพระผมปิดตาหน้าอกแตกก็ บูชากันหลักร้อยครับเดี๋ยวนี้ไป ครึ่งหมื่นนะครับ 4-5,000 นะครับ ว่าเห็นโห นี่เสือหัวขาดครับผมเสือตะปบเหยื่อมั้งครับ น่าจะใช่ เดี๋ยวต้องดูหาง มันจะมีตัวที่3หรือตัวที่4เนี่ยครับ ว่าเห็นว่ามีจังหวะเว้ย อันนี้เสือหางงอ เสือหางงอเนาะนี่ครับนี่ มันจะมีเสือหางขาดหางกุด อีกแบบหนึ่ง ของแท้ครับผมรับประกันแท้มีโค้ด อันนี้เมนโค้ดบ่เนาะ โค้ดอยู่นี่โค้ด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 อยู่นี่โค้ดอยู่นี่ เห็นหูว่า โอ้เด้งยากเว้ย ตอนซ้อมคือเด้งดีแต่ว่าอ่ะอันนี้จบไป ในการอันนี้นวดมหาเสน่ห์ นวด บูชาก็ได้ค้าขาย ครับผม นี่นวดหลวงพ่อไฉนเนาะมีคนก็ตามหากันเยอะครับผมนวด อันนี้สร้างปี63เอ้ยปลายปีน่าจะปี63หรือต้นปี64จำไม่ได้ครับผม เนาะ นวดอันนี้ตลับละ450นะครับ อันนี้เหรียญพญานาครุ่นแรก แท้ แท้หมดครับนี่ครับรับประกันหมดทุกอัน เนาะอันนี้แท้ นี่ครับพญานาครุ่นแรกเหรียญระลึกชาติมาชาติจังใด ระลึกชาตินี่ครับ โอ้ไม่ต้องส่องก็เห็น ไม่ต้องส่องชัดกว่าเนี่ยครับ เห็นไหมครับเห็นไหมเห็นเส้นเห็นเส้นเห็นเส้น แป๊บนึงครับผม เห็นเส้นครับผม นี่ครับ เส้นสายฝนเป็นแถวเดียวกันครับผม เส้นเป็นเส้นเป็นเส้นเต็มเลยอันนี้โค้ด ลายเซ็นหลวงพ่อครับผม ของแท้รับประกันแท้ครับนี่มันจะเป็นเนื้อเปิดๆเนาะเวลาเห็นเนาะ ครับ อันนี้ขอบตัดนี่ตัดเขาเรียกว่าตัดทีเดียวขาดมั้งใช่ไหม เนาะครับนี่ อันนี้ด้านหน้า โอ้ไม่ต้องใช้กล้องก็ได้ตัวนี้ นี่ครับ นี่ครับดูเส้นเกษาเป็นเส้นๆครับผม ของปลอมทำไม่ได้ครับผมนี่เส้นเกษาชัดเจนขนาดนี้ นี่ครับ อ๋อ ถ่ายวิดีโอมานะครับใครรับของจากผมไปเนาะ มีลูกค้าหลายท่านทักมาครับผม ไม่ต้องกลัวครับผม คนจีนก็สั่งมาเยอะครับผม ไปเป็นร้อยไปเป็นร้อย นี่ครับ อันนี้ก็คนจีนเมื่อก่อนก็สั่ง มาเยอะครับ ตอนนี้คนจีนเขาเก็บ กันหมดแล้ว หาไม่มีแล้วแถวจีน แถวไทยก็มีไม่กี่องค์ครับผม มีคนรุ่นเก่าๆเขาเก็บกันครับนี่ ลูกศิษย์รุ่นเก่าๆเนี่ยครับ เห็นเส้นไหม ผมชัด ตัวหนังสือชัดเจนครับผม อันนี้450อันนี้มาใหม่เนาะ อันนี้ผมได้ราคาปัจจุบันมา นี่ครับ 5 พยัคฆ์ อันนี้ 1,000นี่ครับ เป็นเส้น เป็นเส้น รับประกันแท้ครับผม เสือนี่เห็นไหม ถ้าของปลอมนี่เขาจะถอดพิมพ์แล้วก็มันจะปั๊มแบบบางๆครับผม นี่อันนี้แบบลึกอย่างลึกครับผม เสืออย่างลึกชัดเจนครับ ตัวหนังสือ เส้นสายฝน มีโค้ด มีหมายเลขครับผม นี่ครับ โอ้ไม่เห็น นี่เอา โอ้ เห็นชัดกว่าอีก นี่ครับ ขอบตัดเนาะ เสือ นี่ครับ มีโค้ด หมายเลขพร้อมเนาะ นี่มีเสือมีตัว1 2 3 4 5 พยัคฆ์ นี่จะมีหางขาด นี่ตัวที่6 ตัวที่7ด้านหน้า ตัวที่1 ตัวที่5เสือกระโจนมั้ง อันนี้เสือกระโจน ครับผม มันจะมีเสือตัวหนึ่งที่ลูกศิษย์เขาบอกว่าเลิกสักไปเพราะมันแรงครับผม อันนี้เรามาชมเก่าๆดีกว่า นี่เก่าๆ โฟกัสให้นี่ นี่ครับผม อันนี้ใบขี้เหล็ก
199 บาทแล้วใส่สีขึ้นมาเลยนะคะ
ใบขี้เหล็ก
เขียวน้ำเงินแล้วก็ขาว
คนละราคานะครับ
เขียวน้ำเงินแล้วก็ขาวถ้าใครจะเอาแล้วก็ราคาเอาไปได้เลย
อันนี้ผมรับมาถูกครับผมในกลุ่มเขาขายกัน
ถ้าใครจะเอาไปแล้วก็
500-600 ครับ 700-800แล้วครับนี่ครับ เนื้อทองแดง อันนี้ลายเซ็น เนาะ นี่ครับ นี่ลมดำมันจะเป็นอย่างนี้ นี่ครับผม ของปลอมนี่มันสีเดียวกันหมดครับ นี่ครับ คมชัดเห็นไหมเงาวาวแวววาว อันนี้น้องก็เปิด 500ครับผม โอ้ย 450 เท่ากับอันนี้ รับมาเท่ากัน อันนี้ 450 500ก็ได้ครับผม ถ้าพี่ใจดีเนาะ อ๋อ คือว่าโฟกัสลำบาก เอา นี่ครับ นี่ครับ นี่ ผมคมชัดตัวหนังสือ ซูม เอากล้องซูม เห็นดีกว่าอีก <laughs> นี่ครับ อันนี้450 ใช่แล้วมา ชมตัวนี้ดีกว่าปลอมกันเยอะนี่ครับปลอมกันเยอะปลอมกันเยอะผมลงคลิปไปแล้วครับ ผมลงคลิปไปให้ดูแล้วอันนี้ปลอมกันเยอะครับผมนี่ดูสีก่อนนะครับ ทองแดงมันปูนี่ขอบนี่ถ้าขอบคนละสีถ้าขอบสีเดียวกัน ถ้าขอบสีเดียวกันนี่ตัดออกไปเลยครับตีเก๊เลยนี่ อันดับแรก อันดับต่อมาก็ดูผิวสีครับผมนี่มันปูมันต้องออกงี้ นี่ครับส่องไปถ้ามีโค้ดมันมีโค้ดแล้วมันมีโค้ดมีหมายเลขด้วยนะนี่เห็นไหมการตอกโค้ด การตอกโค้ดถ้าเหรียญจริงนี่ครับถ้าตอกลึก ถ้ามีรอย โฟกัสโฟกัสแม่ถ้ามีรอยตอกลึกครับผมตอกโค้ดนี่ นี่ครับโอ้หุ้มพลาสติกครับผม อันนี้ก็สีเดิมนั่นนี่ครับนี่ นี่ครับ นี่ถ้ามีรอยตอกลึกปั๊บ ตรงนี้ยันต้านหลังจะนูนครับเป็นธรรมชาติของการตอกโค้ดเนาะ ยิ่งลึกมันก็ยิ่งนูนเนาะอันนี้มีหมายเลขกำกับ อันหลังดูเส้นสายฝน เต็มครับรอบทิศถ้าไม่มีเส้นสายฝนก็ตัดปลอมไปเลยครับผม นี่อันนี้จะมีตำหนิตรงนี้ครับผมนี่รอยจาน นี่ครับ เห็นไหมเส้นสายฝนถ้าไม่มีก็ตัดปลอมครับแต่ว่าของปลอมนี่ ยังไม่เห็นเส้นสายฝนแต่โค้ดมีแล้วและอีกอย่างหนึ่ง ดูจุดสำคัญครับผมนี่ตรงโค้ด อยากให้ดูตรงเอาไปใส่ละโค้ดนี่เห็นไหมการตอกโค้ดครับผม คือด้านหน้าผิวด้านหน้า มันเป็นสีดำมันปูใช่ไหมครับมันทำผิวใช่ไหมครับ ด้านในมันเป็นสีเหลืองๆทองทองเนาะทองแดงทองเหลืองเนาะทองแดงเนาะ มันจะเป็นเนื้อทองแดงนี่เนื้อมันนี่เนื้อในมันนี่พอต่อโค้ดเข้าไป สีมันก็จะไม่เคลือบหมดเห็นไหมสีมันจะมีแต่ข้างหน้าเห็นไหมเห็นชอชิงไหม นี่ครับตรงขอบโค้ดเนี่ยมันจะเป็นเห็นไหมแดงๆออกเห็นไหมเป็นเนื้อด้านในเป็นเนื้อด้านในตัวนี้เห็นไหมขอบด้านขอบของโค้ด นี่ครับดู นี่ครับนี่ครับอันนี้นี่ ไม่ได้จริงๆมันต้องมีครับผมถ้าตอกด้วยขนาดนี้ยังไงมันก็ต้องมีแดงๆมั่งครับ เนาะมันเป็นไปไม่ได้ครับที่ว่ามันจะดำหมดเนาะ นี่ครับดูความลึกความนูนของความคมชัดของ ตัวอักขระ ตัวเลขยันต์เนี่ยแม้แต่คำว่า หลวงพ่อชไนนี่ก็ยังมี เส้นเป็นเส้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 นเห็นไหม ครับผม เหรียญสวยงามครับผมนี่ครับ ชัดเจน นี่ครับ นี่อยากให้ดูโค้ดอีกทีหนึ่ง แม้แต่ตัวเลขครับผมนี่ตัวเลขเห็นบ่น้อ ตัวเลขถ้าส่องลงไปถ้าส่องตาเปล่าเนี่ยมันจะมีบางตัวมันก็จะเป็นสีแดงๆถ้าดูตาเปล่าเนี่ย ถ้าส่องกล้องนี่ครับ ตรงปลายเลข2ตรงอะไรเงี้ยมันจะมีจุดบางจุดก็แดงบางจุดก็ดำอะไรเงี้ย นี่ครับผิวธรรมชาตินี่ครับนี่ผิวจะไม่สีจะไม่เสมอกันอันนี้จะเป็นสีน้ำตาลสีเขียวสีแดงสีม่วง นี่ครับเห็นไหมสีเห็นไหมสีอันนี้เขียวออกเขียวๆเห็นไหมขอบๆเนี่ยออกเขียวๆ เห็นไหม นี่ครับปลอมเยอะนี่เหรียญเนี่ยปลอมเยอะปลอมเยอะ ใครสนใจทักมา อันนี้ น้องเปิด12คุณเดียว <coughs> ไปราคาไปสูงแล้วนะครับประเทศลาวก็ไปเยอะครับผมประเทศจีนก็เยอะครับผมเกือบหมดแล้วมั้งอยู่ไทย อันนี้พญานาค เจ็ดกษัตริย์นี่พญานาค โฟกัสเมียครับนี่พญานาคเจ็ดกษัตริย์ อันนี้เนื้อปอกลูกปืนไม่ขัดผิว เนาะนี่ปอกลูกปืน ไม่ขัดผิว นี่ครับปอกลูกปืน อันนี้ก็จะดูยากๆหน่อยเนาะ แต่ว่ารายละเอียดนี่ครับการตัด นี่ครับ เนื้อพญานาคนี่ครับ มันก็จะไม่ตึงเท่าไหร่แต่ว่า ดูรายละเอียดนี่ครับนี่ครับข้างในเห็นไหม เห็นไหม รายละเอียด ดูการความ การลึกคมชัดครับผมนี่ตรงขอบนี่ต้องมีครับผมมีจนสุดเลยครับนี่ตรงขอบมันจะมีรอย สุดขอบมีขอบมีรอบเลยครับมีรอบ เนาะนี่เห็นไหมสังเกตเนี่ยมันจะเห็นรอบๆเลยครับ มันจะมีตรงนึงมีขีดเป็นขีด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  ลูกเกล็ดพญานาคจะลึกครับผมถ้าบางๆนี่ตีเก๊ไปก่อนนะครับ ถอดพิมพ์มายังไงก็ต้องบางครับผมพญานาค ถอดพิมพ์เพราะมันหล่อเอาตัวนี้เอาแบบไปหล่อเนาะ หล่อมันก็บางลงเนาะครับแล้วเอามาปั๊มบางคน บางกันนี่ครับผม นี่ครับ นี่เห็นไหม มันจะมี มองใดเนาะเป็นขีดเป็นขีดไหม อ่ะดูด้านหลังดีกว่าครับอ๋อ นี่ครับตัวเลข อันนี้มัน นี่ครับดูการชมนี่ตัวเลขก็ยัง เลขศูนย์ยังมีเนื้อในอยู่นะครับ นี่เห็นไหม104อันนี้โค้ดยัน นี่ครับ นี่ครับตัวหนังสือติดกัน ต้องดูแบบเป็นตัวครับเป็นตัวเป็น ตัวหนังสือตัวใครตัวมันเลยครับเป็นแบบอักขระ เห็นชัดเจน ไม่ติดไม่แบบเบอร์ไม่แบบ นี่ครับความคมชัดของไอตัวยัน ตัวพญานาคครับผมตัวเลขด้านในเนาะ นี่ครับ เดี๋ยวน้องยังไม่หาจุดตายไม่ได้นี่ขอบในเวลาปั๊มเห็นไหมไม่มีรอยเป็นเส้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 นเห็นไหมนี่ครับ คือการปั๊ม ทำเหรียญเนาะ และอีกอย่างก็คือตัวหนังสือจะเป็น มันคมชัดมันลึกครับเนาะถ้าของปลอมเนี่ยมันจะบาง มันมีโค้ดมีหมายเลขแล้วครับผมของปลอมแต่ว่ายังไม่เจอของปลอมครับพญานาคเจ็ดกษัตริย์ แต่ว่าก็ มันก็บางกว่าเก่าเนาะครับผม <laughs> แต่อันนี้มีปลอมนะครับแต่ว่าเนื้อตะกั่วไม่มี จะมีก็ เนื้อทองแดงครับผม นี่ครับอันนี้เนื้อตะกั่วหลังเรียบตอกโค้ด5 1 2 3 4 5นี่5โค้ดอันนี้เก็บอย่างดีพอดีคนรับพญานาคไปแล้ว อันนี้มีแต่ ด้านหน้าหลวงพ่อนะครับ อันนี้25ใบแดงเนาะ25ใบแดงนี่ จานครับผม จานมือหลวงพ่อเอง สร้าง19คู่มั้ง เป็นคู่ ถ้ารวมๆกันก็ มี38มั้งน่าจะจำไม่ผิดครับผม สร้างน้อยครับผม ตะกั่วลองพิมพ์คมชัดลึกนี่เห็นไหม ตรงขอบๆยังเป็นรอยเหมือนสว่านเลยครับตอนเขาแกะพิมพ์เนาะ นี่ครับเห็นชัดกว่าเหรียญทองแดงอีกตะกั่วครับคมชัด เอาไปเป็นอันนี้ได้ อันนี้ของ ลูกศิษย์ของลูกบุญธรรมครับผมฉายาเสือขาว อันนี้ไม่ได้เอาเสือดำมาตัวนี้ว่ามีเสือดำ เสือขาว ไอ อยู่ โคราชเนาะ นี่ครับอันนี้รุ่นแรก ได้แจกมา อันนี้ผมเก็บเนาะ <laughs> ใครอยากบูชาก็ทักมาแต่ว่าลูกศิษย์เขานี่ไม่มีขายนะครับลูกศิษย์ไปหาเช่านี่เขาไม่ขายกันนะครับ นี่ เขาเก็บกันครับ ฤาษีภูชิตนี่ครับพอสำเภานี่โค้ด นี่ครับ นี่คนละสีนี่ครับ นี่ เห็นไหม ตัวหนังสือก็ บางตัวเล็กๆบางๆนี่ถ้า ของปลอมยังไม่มี ของปลอมอ๋อกล้องทางไหนวะ นี่ครับของปลอมยังไม่เจอครับผมของปลอมตัวนี้ เนาะ ไปไวกันหน่อยนึง18 นาทีแล้วได้ว่าจักอย่าง อันนี้จีวรหลวงพ่อครับผมกับสายสิญจน์ เสือคอขาดตัวแรกครับผมใช้แทนเหรียญได้ครับนี่ราคาหลักร้อยครับผม อันนี้450ครับผม นี่ ในกลุ่ม500-600แล้วครับผมในกลุ่ม นี่ครับ ความคมชัด ของเนื้อ มียันเกษาครับผมถ้าดูดีๆบางอันก็เห็นบาง เหรียญก็ไม่เห็นเนาะ พระผง ผงนี่ก็สุดยอดครับผมผง นี่ครับเสือตัวแรก ใช้แทนกันได้ครับผมนี่แทนกันได้ นี่ครับ ราคาหลักร้อยครับผม ทุนไม่ถึงนี่ ไม่จำเป็นต้องเอาเหรียญก็ได้ครับผมของหลวงพ่อเอาไหนก็ได้ อันละ100 200อันละ400-500ก็ได้ครับผม ใช้ได้เหมือนกันครับผมของหลวงพ่อเสกดีทุกรุ่นครับผม นี่อันนี้บล็อกเคลื่อนหน่อยนึงนี่ครับเอกลักษณ์บล็อกเคลื่อน โอ้หายากนะครับบล็อกเคลื่อนเนี่ยนี่ครับบล็อกเคลื่อน เนาะ ไหว้ครูปี61นี่ ว่าผมแจกไหว้ครูแต่ว่า อันนี้ น้อง ได้มาเนาะไปจับไปนี่มา เนาะ ได้มาถูกก็ขายถูกได้มาโอ้ได้มาแพงก็ขายแพง นี่ อันนี้จีวรของแท้ผม จีวรหลวงพ่อของแท้ ไม่เหมือนของปลอมของผมปลอมบางเหรียญก็ปลอมยัน ไอ้ รอยจานอันนี้ ปราบศัตรูพ่าย64ครับผมเหรียญทองแดง ครับผม อันนี้ น้องรับมาแพงครับผม น้องรับมาอันนี้ก็ขาย550นี่ครับปราบศัตรูพ่ายนี่ความคมชัด อันนี้โอ้โห เหรียญเนื้อนี่ เรียบกริบครับผมนี่ครับจีวรนี่ครับนี่ครับจุดตัดสินนี่เลยครับจ่ายตังค์ได้เลยครับจุดเดียวผม กล้าท้าครับผมของปลอมทำไม่ได้ครับผมถอดพิมพ์ไม่ได้หรอกครับ นี่ความลึกถ้าบางกว่านี้ปุ๊บนี่ก็จบเลยครับนี่ครับถอดพิมพ์รายละเอียด สุดยอดครับผม แม้แต่ในเส้นนี้ก็ยังมีเส้นสายฝนนะครับนี่ องค์พระเขาเรียกองค์พระประธานเนาะ นี่ครับมีรายละเอียด สุดยอดครับผมความคมชัด นี่คนละสีเหมือนกันนี่ครับ บางรุ่นก็จะออกรุ้งๆกว่านี้ก็มีครับผม บางเหรียญเนาะ บางเหรียญก็จะนี่ครับดูเสือ เสือก็คนละสีเลย นี่ครับเสือ อันนี้มีโค้ดมีหมายเลขหมายเลขใช่ปะ นี่ครับ นี่หมายเลขอันนี้โค้ดนี่ครับ นี่ครับอันนี้โค้ดอีกตัวหนึ่งโค้ดยัน นี่ครับรายละเอียด ความคมชัดครับผม บางรุ่นจะมีเนื้อเกินนะครับมีเนื้อเกินบ้างบางรุ่นเนาะ บางองค์เนาะบางทีเขาปั๊มมาแต่ว่า ถ้าเป็นเหมือนอันนี้นี่ ชัวร์ครับผม ของปลอมนี่ผมก็ไม่แน่ใจแต่อาจจะทำไม่ได้ครับผมเห็นมาหลายเดือนแล้ว แต่ยังไม่มีปลอมครับผมตอนนี้อันนี้ยังไม่เจอ หรือกำลังมานี่แหละไม่แน่ใจครับผม นี่ครับใกล้หมดแล้ว <laughs> ไปไว้ครับอันนี้ตะกรุดไอ ประกำช้างของหลวงพ่อไฉน ปี เดียววะปีที่แล้วติวะ แม่นบ่วะ บวงสรวงปีที่แล้วปี63ปี63ครับผม อาจารย์บุรีอาจารย์ เอาช้างมาครับประกำช้าง นี่ครับหลวงพ่อไฉน อันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะให้ดูตรงไหนเนาะ นี่ครับด้านในจะมีผงงาช้างมี หางช้างมี เชือกประกำช้างครับผม เนาะ อันนี้ก็ตะกรุด โภคทรัพย์ งานไอเขาเรียกว่างานยังก็งานมันเกิดหลวงพ่อไหมงานยังวะ งานมันเกิดอายุวัฒนะเนาะแม่นบ่ เอาคือว่าโฟกัสเนาะบาทนี่ อ๋อ เพิ่นว่าให้ขายบ่อันนี้ไหม อันนี้ก็900ครับผมนี่ มีโค้ด อ๋อ นี่ผ่านนี่ มีโค้ดลายเซ็นหลวงพ่อนี่ครับ มีโค้ดลายเซ็นหลวงพ่อ นี่ครับ ฉันทสาโลเนาะ มี2โค้ดเนาะ เป็นเนื้อตะกั่วครับผมนี่ครับ เนื้อตะกั่วเขียนจานด้านใน นี่อันนี้500นี่ครับอันนี้ณลือชา64เนาะ สร้างถวายครับผมสร้างสีแดงกับสีดำครับผมตัวยันคนละตัว สีแดงจะ โอ้นึกว่า HB สีแดง สร้าง500สีดำก็จะ500ครับผมนี่ครับโค้ด โค้ดครับผม นี่ครับยัน โค้ดยันโค้ดหมายเลข อันนี้หมายเลข10ครับผม อย่างละ500ดอกสีดำกับสีแดงยันคนละตัวนะครับสีดำกับสีแดง อันนี้หัวเลด หัวเลด500พร้อมส่งราคาพร้อมส่งหมดครับราคาพร้อมส่งไม่บวกค่าส่งอันนี้พร้อมส่งหมดครับ เอาพร้อมส่ง ค่าส่งก็50กว่าบาท60บาทก็มีครับผม เอาจังสี่นะเขา ว่าต้องใส่กล่อง นี่ครับดูเสือมีได้เสือ2ตัวครับผมแถม เสือตัวแรก เสือตัวแรกฝั่งนี้อันนี้ตัวที่2พญาเถาะ พญาเถาะก็ค้าขายครับผมเจ้าสัวอีสานฉายา นี่ครับแล้วก็ยันตะกร้อสายเหนียวครับผม ครบสูตรครับผมอันเดียว ครบสูตรมีโค้ดมีหมายเลข ไม้โอ้ยไม้จิ้มเคี้ยวไม้จิ้มเคี้ยว นี่ครับผม อันนี้หมายเลขอันนี้โค้ดแล้วก็จะมีโค้ดอีกอันหนึ่ง อันนี้หัวเลดเนาะอันนี้หัวเลด ไว้ใส่ห้อยรถห้อยอันนี้ก็เท่เหมือนกันครับเห็นเขาใส่เนาะ หัวเลดนี่พร้อมกล่องเดิมจากวัดนี่ครับ พยัคฆ์เงินล้าน อันนี้ขวัญถุงนี่ครับ นี่คนจีนเขาเรียกฉายาจี้กง โอ้คนจีนก็ชอบเยอะครับตอนนี้ผมก็ส่งไปจีนเยอะครับผม จี้กงแห่งเมืองไทย นี่ หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทครับผม นี่ครับ อันนี้จานมือเลยครับนี่ครับเขียนจานหมด นี่ขวัญถุงเอามาให้ชม <laughs> อันนี้น้ำมันเสือเจ้าชู้นี่ ยังไม่ได้แกะ <coughs> เป็นน้ำมันเสือแท้นะครับนี่ ไอ้เป็นสอเสือเป็น โอ้หลุดปากอีกแล้ว เป็น น้ำมันเอามาจาก สอเสีย มีตะกรุดมี ภาพยนตร์ข้างในเนาะ มีภาพยนตร์ สอเสียข้างใน หลุดไปหลายอย่างแล้วตัวนี้ นี่ครับภาพยนตร์ข้างใน หามันบล็อกอีก นี่ครับยังไม่แกะนะครับนี่อันนี้ก็ซีนเดิมจากวัดเนี่ย <coughs> แบ่งกันครับอันนี้รู้สึกจะ รุ่น2นะครับนี่อยากได้คาถา ก็มีครับมีคาถาให้ถ้าซื้อนะอันนี้อยู่ที่50พร้อมส่ง500พร้อมส่ง มีวะผู้ได้ส่งยังมาวะ ครับผมหมดไปแล้วเอ้าอันนี้อีกอันนึงส่งท้าย เนาะผมก็ส่งท้ายตัวนี้ อันนี้เหรียญจอบ เนื้อสังขวานอนนี่ครับ สังขวานอนตะปูสังขวานอนมั้งเนาะ น่าจะใช่ที่ว่าอันนี้ ที่ว่าตะปูตอกโบสถ์ตอกอันนี้วัดครับผม ก็น่าจะเป็นเนื้อเดียวกันนี่ครับออกทองทองออกอันนี้หน่อย เป็นเหรียญหล่อครับผมเหรียญหล่อจอบที่ระลึก2564ครับผมมีหมายเลขโค้ด ผมรับประกันแท้ครับผมนี่ครับ อย่างนี้801เลขสวยตัวนี้เลข8ไหม นี่ครับหลวงปู่ศิลาสิริจันโท อันนี้ก็ไปเป็นพันแล้วนะครับนี่ครับนี่ครับ ต้องเปิดที่900 บาทนี่พร้อมส่งราคาพร้อมส่งหมดครับ ขออย่างเดียวครับซื้อกับผมไปนี่ขอเป็นวิดีโอเนาะ บันทึกวิดีโอด้วยเนาะเผื่อมีอะไรมีปัญหาอะไร น้องรับประกันให้เนาะว่าแท้ อันนี้ก็น่าจะแท้นะครับ ก็ไม่แน่ใจอันนี้ยังไม่รับประกัน อันนี้สาย อุบล สายอุบลหลวงปู่คำบุ นี่แกก็โด่งดังนะครับ <laughs> หลวงปู่คำบุว่าสุดยอดเหมือนกันครับผม อุบลราชธานีข้างหลังหลวงปู่คำดีนี่ ไม่แน่ชัดว่า สร้างปีไหนตอนไหน แต่ว่ารู้สึกว่าน่าจะแท้ทันอาจจะทัน ท่านเสกครับผมหลวงปู่คำบุเนาะ ท่านก็โด่งดังเมืองอุบลพระเมืองอุบลครับผม ลงมาอันนี้ก็เอามาชมแค่นี้ก่อนเนาะ ว่างๆหา อะไรลงนะครับผ่านไป28 นาที ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับถ้าใครสนใจทักมาได้ครับผม นี่ครับน้องเยซูนี่ครับนี่ อันนี้น้อง ไลน์น้องครับผม นี่ครับอันนี้เบอร์บัญชีมีเบอร์เดียวครับผมมีอันเดียว อีกอันนึงก็อยู่กับแม่บ้านเนาะ <laughs> มีอันเดียวใช้อันเดียวครับผม อันนี้ก็เฟซเอาอันนี้ก็เฟซ ก็ติดต่อยากหน่อยถ้าเป็นไลน์มันก็ดีดตึ้งมันก็จะเห็นกันหน่อยเนาะเฟซบางทีติด สแปมสปกสแปมมันโอ้คุยกันมันยากครับผม บางทีมันก็ลูกค้าเยอะเนาะ คุยกันลำบากไลน์ก็อันนี้ได้สนใจอันไหนทักมาครับผม ไม่ต้องกลัวครับผมส่งจริงได้จริงครับผม
เออเอามาแกะเอามาแกะ
ขอบคุณครับ
แล้วก็นอน
ฝากกดติดตามด้วยครับผม